สุดยอดรถยนต์ PPV ที่น่าจับตามองที่สุดในขณะนี้เลยก็ว่าได้กับ CHEVROLET TAILBLAZER สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้อยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วค่ะ วันนี้พามาดูเจ้ารถยนต์ PPV ที่เราเรียกได้ว่าน่าจับตามองอีกหนึ่งรุ่นกันเลยค่ะ กับ CHEVROLET TAILBLAZER ค่ะคันนี้เลย วันนี้ได้มาเป็นบอดี้สีดำนะคะ เป็น2รุ่น 2.5 LT วันนี้ได้เป็นปี 2019 มาเลยค่ะ ซึ่งนะคะคันนี้สีเดิมทั้งลำเลยนะคะ ไม่เคยชนไม่เคยทำสีไม่ตัดต่อเลขไมล์แท้ 100%ค่ะ บอกเลยว่ารถสวยแน่นอน ได้รถที่คุณภาพไปขับแบบนี้ไปเลยนะคะ นอกจากคุณภาพขับจอแบบนี้แล้วนะคะ ฟังก์ชันเดิมๆของเขาเนี่ยมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ด้วยรูปหน้าที่เป็นเอกลักษณ์แบบ CHEVROLET TAILBLAZER อย่างนี้แล้วนะคะเรามาดูซิในเรื่องของตาไฟ ไฟยังใช้ไฟ Multi Reflector อยู่นะคะ ได้ตัวสปอตไลท์หรือว่าไฟตัดหมอกไปด้วยนะคะ สวยมากถัดมานิดนึงในเรื่องของดอกยางรถยนต์เนี่ยยางรถยนต์ยังแน่น ๆ อยู่เลยนะคะ ยางยังใหม่อยู่เลย ดอกยางยังแน่น ๆ ส่วนแม็กเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยค่ะถัดมาอีกนิดนึงในส่วนของด้านข้างกันบ้างบอดี้ด้านข้างโอเคเลยนะ สวยมากๆค่ะ หูจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่เลยนะคะ ก็มีความสวยงาม เป็นรถยนต์สไตล์ PPV 7 ที่นั่งที่อเนกประสงค์ลงตัวแล้วก็ราคาดีมากๆด้วยค่ะ ซึ่งเราจะบอกกันเลยนะคะว่าสำหรับป้ายแดงเนี่ย1,244,000 เลยนะ เรียกได้ว่าราคาก็โอ้โหแรงมาก แต่นะวันนี้นะคะ ราคาตกลงครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ แต่เรื่องราคาเนี่ยเราฟังท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้เรามาบันเทิงกับเรื่องของออปชันกันต่อดีกว่าค่ะ ซึ่งนะคะสำหรับคันนี้ได้บันไดข้างขึ้นไปนะคะ ไฟเลี้ยวที่หูกระจกอีกด้วยค่ะ ไม้เด็ดอยู่ที่ข้างหลังค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่บั้นท้ายกันเลยว่าจะสวยขนาดไหน อย่างที่เห็นกันนะคะ บั้นท้ายมีความสวยงามมากๆค่ะ ตามสไตล์รถ PPV ซึ่งเจ็ดที่นั่งไปมาสะดวกหรือถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่อยากบรรทุกคนขนของเยอะทำยังไงดีล่ะ เราสามารถที่จะพับเบาะเอนลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะทำให้พื้นที่ในการเก็บของของเราเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็โอเคเลยนะ แต่หมายเด็ดไม่ได้มีเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวปิดฝาท้ายให้ดูกัน เห็นตรงนี้ไหมคะ จะมีกล้องถอยสำหรับการถอยรถให้นะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรามีตาหลังให้ท่านนะคะ เห็นแน่นอน สวยจัดเลยคันนี้ อย่างแรกสุดเลยนะคะ เรามาเรื่องของภายในกันดีกว่า กุญแจเป็นกุญแจแบบรีโมทแบบนี้นะคะ พับเก็บได้ อะไรต่างๆ นานาสะดวกค่ะ เดี๋ยวจีน่าขออนุญาตนะคะสตาร์ทรถให้ทุกท่านดูก่อนเนาะเช็คนะ อู้ Display ค่อนข้างสวยเลยนะคะ มีกราฟในการบอกแนวโน้มการประหยัดให้ด้วย มีการบอกระดับเชื้อเพลิงให้ด้วยนะคะ ซึ่งคำสั่งเสียงทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เป็นภาษาไทยนะคะ ก็โอเคเลยนะ ดูง่ายมากๆ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มีการแจ้งเตือนสถานะรถยนต์ทุกอย่างอยู่บริเวณหน้าจอเลย เสียงเงียบเสียงดีโอเคเลยนะคะสำหรับห้องโดยสารคันนี้มีอะไรอีกกันบ้างเดี๋ยวมาไล่เช็คกันดู ส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยที่มีฟังก์ชันอยู่บริเวณซ้ายมือนะคะ บริเวณซ้ายมือพวงมาลัยมีการรับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็เพิ่มลด volume เสียงได้เลยนะคะ หรือว่าปรับใด ๆ ก็ตามนะคะ เรามาในส่วนของ display ด้านหน้าเขายังคงให้หน้าจอแบบ MyLink ตามฉบับของ Chevrolet กันอยู่ค่ะ โอเคเลยนะ หน้าจอ MyLink เขาก็ตามเดิมของเชฟเลยนะคะ ก็สามารถเล่นเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้มี Navigator นำทาง หรือแม้แต่เปิดแกลเลอรี่ในโทรศัพท์ โอ้โหก็ดีเหมือนกันนะ ต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์ก่อนนะคะ ถึงจะเข้าใช้งานได้นะเซตค่าตั้งค่าต่างๆ ได้ตามชอบเลยนะคะ ก็นะคะสำหรับคันนี้เองเนี่ยจะได้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ใช้งานง่ายไปมาสะดวกค่ะ แล้วก็ในส่วนของระบบในการช่วยในการขับเคลื่อนรถยนต์ของเราหรือช่วยในการ support เวลาขับขี่เนี่ยก็จะมีในส่วนของโหมดช่วยการลื่นการไถลแล้วก็โหมดช่วยในการขึ้นเขาลงทางลาดชันใด ๆนะคะ เปิดโหมดในการขับขี่ช่วยได้นะคะ เวลาขับรถไปไกลๆอ่ะคันนี้มีอะไรอีกสำหรับออปชันคันนี้นะคะอย่างแน่นอนนะคะมี Book Service มาให้นะคะคู่มือการใช้งานต่างๆของรถคันนี้ก็อยู่ในนี้นั่นเองนะคะอ่ะส่วนต่อมาที่เราว่า 7 ที่นั่งนับเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ที่นั่งไปกันแบบสบายๆเลยค่ะ มาในส่วนของแอร์แอร์เขาจะออกจะพิเศษหน่อยเพราะว่าแอร์เขาเนี่ยจะลงมาจากข้างบนบริเวณบนเพดานนะคะ ก็ทั่วถึงแน่นอนทั้ง 3 จุด ไฟก็ไฟมาให้เยอะนะคะ ไฟมาให้ทั้งหมด 3 จุดด้วยกันเช่นเดียวกันนะคะ ภายใน body รถจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลย เท่แน่นอนเพิ่มความสะดวกสบายแน่นอนค่ะ มีช่องเก็บแว่นตาด้วยนะ ดีมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตพาแวะชมในส่วนของ station ของผู้โดยสารนิดนึง เขาให้อะไรกันมาบ้าง อย่างแรกสุดเลยในการพับเบาะในการอำนวยความสะดวกต่างๆ ของผู้ขับนะคะ เขาให้มาเลยในส่วนนี้ขึ้นลงเบาะแบบไฟฟ้านะคะ ปรับทุกอย่างไฟฟ้าหมดเลย ก็ค่อนข้างที่จะสนุกสนานกันไปนะคะ แล้วก็อัตโนมัตินะคะ น่าใช้งานสุดๆเลย นุ่มนิ่มนะคะ มาค่ะสำหรับคันนี้ใครที่อยากดูลมยางนะคะ เขาจะแปะมาให้อยู่บริเวณนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มขับใช้งานขับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะนี่เลยนะคะเขาจะมีตัวบอกลมยาง ว่าเราควรจะเติมเท่าไหร่คือค่ามาตรฐานของเขานะคะอ่ะต่อมาแผงประตูคันนี้นะคะออปชั่นค่อนข้างแน่น หูกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ บริเวณนี้ควบคุมสั่งการตรงนี้เลยนะคะ กระจกทุกบานเป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีระบบในการกันเด็กเล่นด้วยนะคะ มาค่ะ ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะพาเช็คเม็ดอาร์คกันดีกว่าค่ะ ว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยเคยชนมาทำไมถึงต้องเช็คเม็ดอาร์คเพราะเราจะมาดูตรงนี้กันค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยเขามีการชนมาหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า ตามเคลมหรือเปล่า แต่ว่าค่อนข้างจะแกะยากนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาไม่เคยแกะมาใช่ค่ะ 2019 คันนี้เป็นรถใหม่มากใหม่ขนาดที่ไม่มีใครยังไม่มีใครได้ลองแกะอย่างนี้เลยอ่ะมันค่อนข้างจะแกะยากนิดหน่อยนะคะ เห็นรอยกาวไหมเนี่ยนะคะ ก็คือโอเคนะ เม็ดอาร์คตรงเดะเลยนะคะ เม็ดอาร์คค่อนข้างสวยเลยนะคะ ดีมากๆ ก็คือเป็นการการันตีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ว่ารถยนต์คันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำมานะคะ ในส่วนนี้ แต่ก็มีอีกส่วนอื่นๆที่สามารถที่จะดูได้เยอะมากๆเลย แล้วเป็นเครื่องการันตีอีกหนึ่งอย่างว่าคันนี้เป็นรถยนต์ที่ใหม่สุดๆค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของ Chevrolet นั่นคือในส่วนของกระจกนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ พอเราเปิดกระจกขึ้นเนี่ยกระจกฝั่งนี้หรือว่าทุกฝั่งเลยนะ ทั้งสองฝั่งเลย จะพับลงนิดนึงเพื่อหนึ่งเป็นการระบายความร้อนแล้วเขาทำมาจดลิขสิทธิ์จดอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Chevrolet เลยนะ รุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจมากเป็นรุ่นที่ เนี่ยเห็นไหมปิดอัตโนมัติ เป็นรุ่นที่ปิดศูนย์นะคะ เป็นตัวปิดศูนย์คันนี้ซึ่งน่าเสียดายมากๆไม่อยากให้เขาปิดศูนย์กันเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยค่อนข้างสวยค่อนข้างเด่น น่าสนใจมากๆ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งตกใจกันไปนะคะ ที่เราบอกว่าเป็นรุ่นตัวปิดศูนย์เนี่ยปิดศูนย์การขายนะคะ ในส่วนบริการของการ service นะคะ ยังมีศูนย์ service อยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ ยังไงเช็คกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการจะซื้อ Chevrolet นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะอ่ะนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะคร่าวๆความสวยของภายในไปแล้วนะคะ พละกำลังความแรงหรือช่วงล่างเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะ คันนี้เนี่ยเป็นที่เล่าขานเหมือนกัน เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ทุกคนคะสวยไม่ไหวเลยกับห้องเครื่องคันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้เนี่ยเราหัดได้มาแบบล้างแล้วจอดขายเลยนะคะไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรมากมายรถมาสวยอยู่แล้ว เราซื้อแต่รถสวยค่ะ แล้วคันนี้เนี่ยที่เราว่าไปเลื่องลือมากในเรื่องของพละกำลังน้องเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะสอบแรงม้าเนี่ยเขาได้ไปถึง 180 แรงม้ากันเลยนะ เรียกได้ว่าขับขี่กันแบบมันๆกันไปเลยค่ะสำหรับคันนี้รถ PPV คันนี้นะคะสำหรับป้ายมอกรับรองมาตรฐาน นี่อยู่ตรงนี้นะคะ เนียนกริปนะคะ เดิมๆนะคะ มีอะไรอีกในส่วนอื่นๆ เรามาเช็คไปพร้อมๆกัน นี่หัวน็อตนะคะน็อตขันฝากระโปรงไม่เคยขันนะคะ เราดูได้เลยนะคะ ตามความเงาตามเหลี่ยมนะคะ ไม่เคยขันแม้แต่จุดเดียวนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ เห็นไหม ตรงเดะเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของสนิมเลย ดีมากๆ ไม่มีร่องรอยของคราบน้ำมันสนิมต่างๆ นานาใด ๆ ไม่มีนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ ก็เดิมๆตามเชฟโรเลตคือเรียกได้ว่าสรุปกันง่ายๆเลยคือคันนี้นะคะเป็นมาตรฐานเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แรงแบบเดิมจากโรงงานมาอยู่แล้ว ซึ่งเขาพัฒนามาได้ดีมากจากตัวก่อนๆนะคะ รุ่นปิดศูนย์ก็ถือว่าตึงมากๆเลยนะสำหรับคันนี้อ่ะนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ นี่นะคะฉนวนกันความร้อนเนียบมากดูได้เลยนะคะ เนียบมากเจ้าของเก่าดูแลรถดีมากจริงๆ ยอมรับเลยนะคะ ท่านที่ได้ไปคือโชคดีมากๆ คือแบบดีมากๆ เพราะว่านี่เห็นไหมคะ มีจุดแต้มสี QC จากโรงงานอยู่ ซึ่งไอ้จุดแต้มสี QC จากโรงงานนี่แหละค่ะ เป็นเครื่องการันตีชั้นดีว่ารถคันนี้ไม่มีการขันหรือว่าแกะเกางัดแงะอะไรใด ๆ ออกมานะคะ ก็คือเป็นเครื่อง mark จากศูนย์มาแล้ว ตัว mark จากศูนย์มาแล้วนะคะ ถ้าเราคุยกันเรียกกันง่ายๆเนาะ ยังไม่หมดนะ มีอีกหนึ่งจุดที่อยากจะพานำเสนอ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ส่วนนี้มันเป็นส่วนของแผ่นเพลทนะคะ ที่เขาเรียกกัน ก็เอาไว้ดูในเรื่องของพวกเลขเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งด้วยที่ยืนยันว่าเลขเครื่องคันนี้นะคะ เดิมหรือเปล่า แผ่นเพจบางคันจะอยู่บริเวณห้องเครื่อง แผ่นเพจบางคันก็จะอยู่บริเวณเสานะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเขาจะอยู่บริเวณเสาซ้ายตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เรามาเช็คความเนียบได้เลยนะคะ คือแผ่นเพจเนี่ยเราอันนี้คือเขาทำไม่ได้นะคะ คือถ้าทำก็คือยากอะนะคะ เป็นหนึ่งจุดที่เราดูกันได้เลยว่าคันนี้เนี่ยชนมาหรือเปล่า เดิมหรือเปล่านะคะ นี่นะคะสำหรับ serial number หรือว่าตัวเลขของรถยนต์นะคะ จะอยู่ตรงนี้ซึ่งนะคะมี 1 คันต่อ 1 ชุดหมายเลขนะคะ โอเคเลยนะคันนี้ก็คือใหม่เนียบนะคะ ตรงเดะนะคะ ใหม่สุดๆ เรียกได้ว่านอกจากสวยแล้วยังเดิมแล้วก็ใหม่อีกด้วย ใครได้ไปโคตรโชคดี รีบเลยค่ะสำหรับ Chevrolet TAILBLAZER คันนี้นะคะ นี่กุญแจก็น่ารัก เอาไปใส่ปลอกนิดนึงนะ ดีเลยสำหรับเรื่องค่าตัวของน้องคันนี้นะคะ ต้นคลิปกลางๆคลิปเราบอกไปแล้วว่าคันนี้มีล้านกว่าบาทเมื่อออกห้าง แต่นะคะ พอราคาตกเนี่ยเขาก็น่าซื้อถูกไหมเพราะว่านี่แหละค่ะมันราคาถูกสำหรับค่าตัวน้องเขาเอาไปเลย 599,000สำหรับท่านที่ซื้อสดราคานี้เลย หรือท่านที่ต้องการจะผ่อนดาวน์นะคะ มาทางนี้ค่ะ ฟังโปรโมชั่นกับจีน่าดีๆสำหรับวันนี้นะคะ ออกรถ 100 บาทที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นค่ะ รีบหน่อยนะสำหรับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ มีโปรมากมายในเรื่องของค่างวดนะคะ ในเรื่องของการผ่อนจ่ายนะคะ คุณพี่สามารถเลือกได้เลย อยากผ่อนจ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่ สอบถามบอกอาชีพมาได้เลย inbox มาหาเราได้เลย เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้น contact นี้ให้ มีแคมเปญพิเศษอีกเพียบเลยนะคะสำหรับน้องคันนี้แล้วใหม่สุดๆ ปี 2019 เรียกได้ว่าดีมากๆ อ่ะ ฟังก์ชันครบครัน full option จัดเต็มขนาดนี้นะคะ ต่างจากมือหนึ่งตั้งครึ่งต่อครึ่ง ราคาตกแต่ว่าคุณภาพรถยนต์ ยังใช้ได้อยู่เลยนะ ยังดีมากๆเลยนะคะ คุณภาพดีขนาดนี้ต้องรีบจัดกันแล้วล่ะค่ะทุกคนคะสำหรับ Chevrolet TAILBLAZER คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ พร้อมให้ท่านเป็นเจ้าของอยากดูรถจริง มาดูที่บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดสำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรได้เลยค่ะ หรือโทรมาหาติดต่อ contact มาหาเราได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะซื้อสดซื้อผ่อนตีเทิร์นต่างๆนานาได้เลย ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพค่ะ บัตรใบเดียว แบงค์แดงใบเดียวก็ออกรถยนต์กับเราได้ไปขับกันไม่ถึง 3 วัน เอาด่วนที่สุดเลยนะ หนูสามารถทำให้พี่ได้ภายใน 1 ชั่วโมงรับรถกลับบ้านเลย ทันทีค่ะ ยังไงเข้ามาหาศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้นะคะ มีบริการส่งฟรีถึงที่ทั่วประเทศ และทำสัญญาฟรีถึงที่ทั่วประเทศนะคะ พร้อมอยู่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนนะคะ คลิปหน้าอยากดูรุ่นอะไร อยากให้เราเอาอะไรมาประชันกัน หรือใครชอบเชฟโรเลตเหมือนกันบ้าง ใครถูกใจคันนี้กันบ้างรีบหน่อยนะคะ วันนี้น้องเข้าใหม่แล้ว รีบเลยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตร่ำลาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย